ปรางจ๋า
พี่เอาถอยหลังหน่อย
เล่า
วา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 มึงเป็นเงา
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยค่ะ อะไรยังไง
วันนี้เออวันนี้เรา
เข้าเรื่องเลยที่เขาลือล่ำกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุก
เอา
น่ะน้อง
คน
เอาที่สะดวกที่เราจะพูด
สาว
อ่ะปรางอยากพูดอะไรบ้างคะวันนี้
อ่ะปาง
ขอพูดดัง
ก็ ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นานหรือยัง
จริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ
เออสาเหตุมันเกิดจาก
อะไรอะไรทำ
เออหลายคนก็เออ
อะไรอะคะ
คือ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ มันมี detail ค่อนข้างเยอะ มีรายละเอียด มีอะไรหลายๆอย่างให้ ให้พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกันทบทวน ในจุดประสงค์อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ จริงๆหนูเองก็ยอมรับค่ะว่าหนูก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากคนที่เป็นแฟนกันไปสู่คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวมันมันมี detail ค่อนข้างเยอะ หนูเองกับโต้งก็ได้เรียนรู้กันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พวกเราเองก็ยอมรับค่ะว่ามัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราจะต้องมานั่งคุยกันใหม่
บางครับอย่างอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าต้อง move on แล้ว
มันเจอปัญหาอะไรที่ทำ
ปัญหาอะไรหลัก ๆ ที่จะทำให้เราต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้แล้วต่างคนต่างไปอะไรเงี้ย
จริงๆฟังเส้นสุดท้ายแบบที่ในข่าวอะไรมันมันไม่มีหรอกค่ะ คือเราใช้ชีวิตกันมานานค่ะ เรารู้จักกันค่อนข้างดีอยู่แล้ว เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นแฟนที่ดีต่อกันมาเสมอ เพียงแต่ว่า หนูเองก็ไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายมาเป็นข้อๆได้ขนาดนั้นนะคะ หนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนูด้วยว่าความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อน แล้วก็ มัน มันไม่สามารถแบบข้อหนึ่งข้อสองแบบนี้ได้หรอกค่ะ แล้วหนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนูหนู ยังไงดี มันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูกับโต้งมากๆเลยค่ะ
ปางปางใช้เหตุผลอะไรตอบตัวเองในการลดสถานะจากคนที่จะแต่งงานกันมากลายเป็นเพื่อนกัน
คิดว่า
ใช้เหตุผลอะไรเหรอคะโอ้ยมันมีหลายเหตุผลมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วอยากให้ เชื่อใจ หนูสองคนว่า หนูสองคนใช้เวลา คิดทบทวนมันอย่างหนักมากๆอะค่ะ ก่อนที่จะมาถึงวันที่เราตัดสินใจกัน อยากให้เชื่อใจว่าพวกเรา ไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาง่ายๆ เราคิดวิเคราะห์ทุกอย่างมาเป็นอย่างดีกว่าจะมาถึงจุดที่เรา ตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้ค่ะ
อย่างสิบปีที่ผ่านมามีพยายามจะเคลียร์เรื่องที่แบบมันมันมันไม่โอเคต่อกันไหมอะครับ
จริงๆสิบปีที่ผ่านมามีมีตลอดค่ะ การที่เราจะต้องปรับจูนกันบางว่าแฟนกันทุกคู่มีการปรับจูนกันเสมออยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้ไหม แต่วันนี้หนูคงไม่สามารถลงรายละเอียด detail อย่างในข่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ค่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะตัวหนูก็อยากจะ ให้เกียรติความรักสิบปีที่สวยงามของหนูมากๆอะค่ะ
รู้สึก
อย่าง
มันเป็น
อย่างอย่าง
รู้สึกว่า
มันเป็น moment ที่สวยงามใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ปัง
มันเป็น moment ที่สวยงาม เกิดขึ้นจริง
อ่ะ
ทุกๆเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวค่ะ ถึงแม้วันนี้มันจะเป็น มันอาจจะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ดีของหนูกับโต้งนะคะ แต่ว่าพวกเราก็จะยังเก็บมันไว้อย่างดี แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคอย support กันเสมอค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ปางเคยบอกว่าปางกับโต้งใช้ชีวิตกันคนละเวลา
ปราง
ค่ะ
ปัญหานั้นมันก็เป็นหนึ่งในปัญหาไหมคะ
หนูยอมรับว่าหนึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นหนึ่งในปัญหาค่ะ ยอมรับค่ะ
ปรางนะ
ซึ่งซึ่งณณตรงเนี้ยเราแก้ปัญหาเรื่องนี้กันไม่ได้ด้วย
อืม
เรา
เวลา
พยายามถึงที่สุดแล้วเหมือนกันค่ะ
ปรางในการคุยกันสองคนนะแน่นอนใครเป็นผู้เอ่ยปากก่อนว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องเออต้องสถานะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่มีใครเริ่มก่อน ตลอดเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กันมาค่ะ ปรางกับโต้งจะเป็น feel ที่คุยกันอยู่เสมอ คุยกันแบบใช้เหตุผลมาโดยตลอดค่ะ ไม่มีง้องอนกันแบบในข่าวค่ะ
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ พวกหนูแบบโอ้โห อายุสามสิบกันแล้วอะค่ะ เราคุยกันด้วยเหตุผลมาตลอด รวมถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ เราก็ใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งอย่างมากค่ะ
มันยากไหมสิบปีที่ผ่านมาแล้วแบบว่ามาตรงจุดเนี้ย
ยากยากมากค่ะ ยากมากมากมากๆค่ะ เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ของปรางคนเดียวนะคะ อันนี้ในส่วนของโต้งด้วย มันไม่ใช่การตัดสินใจของปรางคนเดียวค่ะ เป็นการตัดสินใจร่วมกันค่ะ
แต่หลาย ๆอย่างแต่หลาย
ปาง
ๆ อย่างมันก็ถูกเตรียมไว้แล้วทั้งบ้านเรือนหออะไรอย่างเงี้ยเราเราจะมีจัดการกับตรงนี้ยังไงบ้าง
ตรงนี้เนี่ยยอหนูยอมรับค่ะว่ายังไม่ได้ลง detail อะไรกันขนาดนั้นค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราคุยกันด้วยเหตุผลก็คือเอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องความสัมพันธ์ก่อนว่าเราอยากจะให้บทสรุปมันออกมาเป็นแบบไหน แล้วส่วนเรื่อง detail ต่างๆปรางว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งซีเรียสว่าเราจะต้องจัดการตรงนี้หรือว่าตรงนี้ยังไง หมายถึงว่าบ้านตรงนี้เป็นส่วนที่ปรางเคยออกแบบไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆคน worry ปรางว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเสมอค่ะ ความรู้สึกวันนี้มันไม่ได้มีความโกรธงอนเสียใจหรืออะไรต่อกันนะคะ มันมีความมันมีแต่ความเข้าใจแล้วก็หนูยอมรับว่ามันไม่ง่ายค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงครับแบบถ้าจิตใจปางตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเออเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยณตอนนี้เลย
ปรางเป็นยังไงบ้างตอนนี้โอเคไหม
อันนี้หนูก็ไม่โกหกค่ะ หนูก็
ย่อเกินไปหรอ
จริงๆหนูไม่ค่อยสบายอยู่แล้ว อย่างที่พี่ๆรู้ค่ะ ช่วงนี้อาการก็กลับมากำเริบเล็กน้อยจากจากความเครียดอะไรต่างๆ จากจากการที่เราต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะค่ะ แต่สภาพจิตใจหนูจริงๆมันผ่านมาสองเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ยังคงพยายามอยู่ค่ะ ที่จะให้ชีวิตกลับมาปกติ หมายถึงว่ามีรอยยิ้มกลับมาได้ปกติ แล้วหนูก็ได้รับกำลังใจจากคนค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังอยากขอกำลังใจจากทุกๆคนอยู่ค่ะ
ปราง
รวมทั้งให้ให้โต้งด้วยนะคะ
มันเป็นความรู้สึกเคว้งหรือว่ายังไง
ใช่ป่ะ
มันไม่ได้เคว้งหรอกค่ะ แต่มันมันเป็นความรู้สึก สิ่งที่เราไม่มันมันเป็นสิ่งที่หนูเองก็ไม่ได้คาดคิดนะคะว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันมันไม่เคยตั้งรับอะไรมาก่อนเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าฟังจากคำตอบปรางก็คือมือที่สามไม่ได้มีส่วน
โอ้โหเออเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอยากอยากจะ
ทั้งฟิล์มทั้งนนท์
เอออยากพูดอะไรบ้าง
ขอโทษ อยากจะขอโทษจริงๆค่ะสำหรับคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ของโต้งกับปราง ระหว่างทางที่มันมีข่าวออกมาหนูเองรู้สึกแย่มากค่ะที่ไม่สามารถออกมาพูดป้องกันใครหลายๆคนได้ที่เขาต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือรบกวนชีวิตส่วนตัวหนูรู้สึกแย่จริงๆแต่ว่าตอนนั้นหนูเองก็ยังต้องการเวลา ต้องการหมายถึงว่ารอโอกาสที่เหมาะสมอย่างเช่นวันนี้ที่จะได้เจอพี่ๆด้วยค่ะก็เลยเขาก็อาจจะต้องถูกรบกวนชีวิตไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าบุคคลที่สามไม่มีแน่นอน
ไม่มีมือที่สาม
ไม่มีแน่นอนค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
ในเรื่องของครอบครัวมีส่วนไหมเรื่องบุคคลที่สาม หมายถึงว่าครอบครอบครัวอาจจะมาเป็นบุคคล
อะไรนะคะ
ครอบครัวว่ายังไงบ้างครอบครัวว่า
ที่สามในการมีส่วนตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆโอ้คุณพ่อคุณแม่ปรางอ่ะต้องบอกว่า ถ้าพี่ๆอย่างที่พี่ๆทราบความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของปรางกับโต้งไม่ว่าจะเป็นการกลับมา return ครั้งแรก หรือว่าการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ให้สิทธิ์เป็นการตัดสินใจของหนูเพราะหนูพูดมาตลอดว่าการที่หนูตัดสินใจกลับมา return นั่นหมายถึงว่าหนูพร้อมที่จะรับความผิดชอบความรู้สึกของตัวเองถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้แล้ววันนี้มันมันมันก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้น หนูก็พร้อมจะรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ space ในการตัดสินใจของเราด้วยเหมือนกันค่ะ
เสียดายเวลาไหมครับสิ
แต่อย่างสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องโพสต์ข้อความค่อนข้างคนในตีความว่าเขากำลังง้อเรา มันมีส่วนมะ
ค่ะอย่างที่หนูบอกอะค่ะมันมันผ่านมาสองเดือนแล้วค่ะจริงๆไม่ได้มีการง้องอนอะไรกันหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าตรงนั้นก็ต้องเคารพในในในสิ่งที่เขาอยากจะโพสต์ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริงๆแต่ว่า
ค่ะ
ไม่มีการง้องอนกันค่ะหมายถึงว่า
อยาก
ครับแต่เหมือนเขาก็ดูอืมอ่าก่อนเลย
เป็น ค่ะ เป็นเป็นเป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุผลจบจบไปแล้วค่ะ
ครับ แต่ดูเหมือนเขาก็
คือในใน
แต่สำหรับ
ดู
ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยกันบ้างไหม
อืมหลังจากลดสถานะลงเรายัง
คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีพูดคุยกันตลอดค่ะ
คุยอยู่
อย่างปาเป็นห่วงเขาไหมครับเพราะว่าดูเหมือนเขาก็ยัง hurt อยู่พอสมควรเลยนะ
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงความรู้สึกเสมอค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยกันอัปเดตกันอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเขาเองก็เป็นห่วงที่หนูไม่ค่อยสบายเหมือนกันค่ะ
แต่สำหรับคู่ปางมันก็ยังมีเหตุผลที่ว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เราเลิกกันแล้วก็กลับมา
สถานะเพื่อนของของปาง
เอามาเออ
เออแต่คนก็เลยลุ้นว่ามันน่าจะแบบ
มันจะได้
มันจะ
มีอะไร
ได้
มีโอกาสอีกไหมที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เยียวยากันได้
ค่ะหนูก็ คิดถึงจุดนั้นเสมอเป็นส่วนหนึ่งในการ ตัดสินใจแต่ว่าหนูหนูขอให้เชื่อใจค่ะหนูสองคน คุยกันละเอียดยิบย่อยมากแล้วจริงๆค่ะ
คือไม่มีโอกาสแล้วที่จะกลับ
ตัดตัดโอกาสนั้นไปเลยเหรอครับ
รอบนี้
หนูถ้าปัจจุบันนะคะคิดว่าเป็นแบบนั้นค่ะ
แต่อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่รู้ค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็คือเราได้ตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เป็นเรื่องของอนาคต
เออ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างคำว่าเพื่อนอย่างคำว่าเพื่อนเองมันมันมีฐานะยังไงบ้างสำหรับปางกับโต้งเองอะครับมันคุยกันได้ทุกเรื่อง
รู้สึกไงล่ะ
เขายังเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับปรางเสมอค่ะเพราะเรารู้จักกันมานานมากในระหว่างที่เคยเป็นแฟนกันมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีของปรางมาเสมอค่ะ
เออให้บอกอะไรกับหลายๆคนที่เป็นห่วงเราให้กำลัง
แม้
แต่เออหลายคนเหมือนเป็นห่วงรอรอฟังจากปากปราง
ใจเราตลอดกับคู่เรา
ใช่หนูได้รับข้อความเยอะมากค่ะ
กำลังใจ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ แล้วก็ ขอโทษนะคะ ถ้าทำให้ใครหลาย ๆ คนต้องเสียใจกับเรื่องนี้ แต่อย่างที่หนูบอกค่ะ หนูขอให้ทุกคนเชื่อใจค่ะว่าพวกเรา ได้
เป็นที่แล้ว
คิด ใช้เวลา กับเรื่องนี้อย่างมาก แล้วก็เชื่อใจให้กำลังใจพวกเราดีกว่าค่ะ อย่าอย่ากดดันพวกเราเลยค่ะ เพราะว่า หนูเองก็ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ง่ายเหมือนกันค่ะ ในปัจจุบันยอมรับค่ะ
อืม
ก็โฟกัสงานเนาะโฟกัสงานเนาะ
ค่ะ
อย่างทริปเที่ยวต่างๆมาเป็นถือว่าเป็นทริปดามใจด้วยไหมคะ
ตอนนี้
โอ้อันนั้นจริงๆเป็นทริปกับ คุณพ่อคุณแม
ครอบครัว
่ ใช่ไหมคะ มีที่บ้านที่ตัดสินใจว่าพอปิดกล้องเนี่ยจะพาไปอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้พาที่บ้านไปเที่ยวมาสองเดือน แล้วก็มีทริปกับทีมละครด้วย อันนั้นก็ตกลงกันไว้ตั้งแต่แบบละครยังไม่ปิดประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ฮิวใจตัวเองยังไงอยู่บ้าง
เอ่อนอกจากจะต้องรักษากายที่ไม่สบายแล้วก็ในส่วนของใจก็ต้องรักษาก็พยายาม โฟกัสที่งานค่ะ จริงๆช่วงนี้ก็งานงานเยอะค่ะ แล้วก็ พยายาม พูดคุยกับอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นค่ะ
ยังมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เขาถูกโยงเข้ามาในเรื่องของเราบ้างไหมป้า
เออหนู ขอโทษเขาตลอดค่ะ <laughs> เพราะว่าจริงๆเขาเองก็คงอยากได้รับการยืนยันจากปากเราแบบเพราะว่าก็มี คนส่วนใหญ่อ่านข่าวแล้วก็เชื่อไปในตามนั้นหนูอันนี้หนูเข้าใจได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอโทษที่มันมันหนูเองก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะออกมาพูดได้ค่ะ
อ่ะ
แต่พอมีมีข่าวว่าเราเลิกกันทางพี่ปั้นเขาก็โสดเขาก็เลยจับมาจิ้นกันอีกรอบเลยลูก
อ่ะหนูดีใจนะเป็นข่าวกับพี่ปั้นเนี่ย
เออมันยังไงยังไง
รู้ไหมข่าวที่ออกไปนะหนูพิมพ์ไปหาเขาเลยบอกว่าดีใจจังเลยเป็นข่าวกับพี่
ยังไงอะเดี๋ยวคนก็เชียร์นะ
เออรู้สึกไงคนเชียร์เรามั้ย
เออ
ดีใจค่ะว่าเป็นพี่ชายอันดับหนึ่งค่ะ ก็เป็นห่วงเขาเขาก็เป็นห่วงหนูมากเช่นกันค่ะก็ที่ที่ดีใจเป็นเป็นข่าวกับเขาเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไร
เหมือนพร้อมๆกันด้วย
คนจะไม่ไม่คือคนคงไม่ไปถล่มเขาอะเอาจริงๆ
แต่เหมือนตอนเนี้ยคน
จริงจริงๆทุกวันนี้คือปางพักใจหรือว่าปางจะ move on หรือยังไงนะวันเนี้ย
โอ้โห หนูคงต้องรักษา อาการไม่สบายของหนูให้ดีก่อนค่ะ ใจด้วยค่ะ
เออ
เพราะว่า หนูไม่รู้สิหนูว่าคนเรา ต้องรักตัวเองให้ได้มากๆก่อนอ่ะ ก่อนที่จะไปมอบความรัก กลับไปมอบความรักให้ใครดีๆได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะหนูหนูหนูคงใช้เวลาค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามแล้วกันปางที่ป่วยเพราะว่าเรื่องนี้หรือว่าเป็นเรื่องอื่น
แล้ววันนี้
อ๋อที่ไม่สบายเหรอคะจริงๆไม่ไม่สบายก่อนหน้านี้แล้วค่ะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
เป็นอะไรบ้าง
แต่ว่ามัน มันเรียกว่ามันมีช่วงที่อาการดีขึ้น
ค่ะ
จากการที่จริงๆแพ้ภูมิที่ปรางเป็นมัน มันควรจะต้องไม่เครียด จะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรวมถึงต้องรักษาสุขภาพให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเหมือนช่วงนี้มันมีเรื่องเครียดเข้ามาอาการมันก็กลับมาอีกครั้ง
เลยเลยดาวลง
ค่ะ
หนึ่ง
อืม
มันเป็นชื่อมีชื่อโรคหรืออะไร
โอ้โห ชื่อโรคเป็นภาษาอังกฤษที่ยากมากๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะงั้นพูดเลยค่ะ
<laughs> หนูเองต้องเอามือถือโทรไปถามหมอกันได้ไหมคะ
คร่าวคร่าว คร่าวๆมันมันมันมีลักษณะ
มันคล้ายมันไม่ อ๋อ มันเป็นมันเขาเรียกว่าแพ้ภูมิที่ไม่ใช่ เอส แอล อี ค่ะ
อ่า
เป็นแพ้ภูมิแต่ไม่ใช่ เอส แอล อี
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วไหมปางหลังจาก
เออ
ตอนนี้หนักค่ะ <laughs> ตอนนี้หนักแต่ว่าอยู่ภายใต้เมคอัพค่ะ
ว่า หนักยังหนักอยู่เหมือนเดิม อ่า
มันมันมันมีอาการยังไงบ้าง
น่าจะแดงแล้วก็ร้อนค่ะ ใช่จะแสบร้อนที่หน้าอยู่ตลอดเวลา
หลายคนก็เลยตีความว่าเรา hurt
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีส่วนเนอะมีส่วนไหมจริงๆนะ
ป่วยจริงๆค่ะ ป่วยจริง
ยังแอบร้องไห้ไหมคะ
ยังร้องไห้ทุกวันอยู่ไหมครับ
ๆ อุ้ยไม่มีค่ะ มันผ่านมาสองเดือนแล้วค่ะ
แต่ว่าแรกๆก็ต้องมีน้ำตา
ออกมาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ทุกวันนี้ก็คืออยู่คนเดียวได้แล้วหมายถึงว่า
อยู่ได้
ก็อยู่เน้นอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนๆมากกว่าค่ะ
ค่ะ
โอเคนะ
ฟังสุดท้ายแล้ว
โอเคนะ
ครับ
ถ้าโต้งเขาเดินหน้าง้อเราอีกเออเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียเราไปในสิ่งที่เขาโพสต์ปาง
เออ
ปางพร้อมที่จะแบบคุยหรือว่าพร้อมที่จะเจอไหมถ้าในในความรู้สึกเราอะ
เออเขาเขาง้อเรา
โอ้ยอันนั้นคงไม่เกิดขึ้นค่ะ เป็นการคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะว่า ว่าเราอยู่ในสถานะนี้ ตอนนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับเราสองคน เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
แสดงว่ามันชัด แสดงว่ามันชัดเจนมากๆเลย
มันมันชัดเจนมากๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้โล่งไหมที่ได้พูด
แต่ต้องฟัง
โล่งมากค่ะ
ทุกอย่างออกมา
รู้สึกไม่อยากให้ใครต้องมาเกี่ยวข้อง กับ ต้องมาเดือดร้อนเพราะความสัมพันธ์ของเราสองคน อยากให้ มันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงๆ แล้วหนูก็อยากให้มัน จบแบบสวยงาม หมายถึงว่าหนูอยากให้เกียรติความรักของเราให้เกียรติเขาด้วย
ค่ะ
การที่หนูมาตอบคำถามในวันนี้นะคะ เพราะเขายังไม่ได้มีสิทธิ์ได้ออกมาพูด อยากให้เกียรติ ครอบครัวค่ะ ครอบครัวเขาด้วยจริงๆมันก็กระทบกระทบไปหมดทุกคน
อย่างอย่าง
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่
โอเคขอบคุ
มากค่ะพี่
ะ
ณค่
ขอบคุณค่ะขอบ
ปาง
ะ
คุณค่ะ
สวยมากพี่ปางโอเค
ขอถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
สู้นะปา
สวยๆนะลูกหนู
เข้าใจที่เป็นก่อน
สวย
อ่ะพี่ปางขา
พอ พอวีผมพอวีผม
แป๊บนึงนะพี่ปาง